สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับแจกฟรีกันอีกแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมสายฟรีของ rov นะคะ สายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนก็คือให้รีบมารับเลยนะ สกินทั้งหมดนะคะ ที่แจกนะคะ จะแจกอยู่ทั้งหมด ห้า สกิน ก็จะเป็นสกินที่เราให้ดูกันไปเมื่อตรงนี้เลยอ่ะก็จะมีตัวทอนตัวเทน มีตัวซิล มีทาร่านะคะนี่แต่ละสกินคือสวยมากเป็นสกินระดับ legend เลยนะทุกคน legend สีส้มนะคะนี่ จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เอาใจสาย mage ก็จะมีของตัวอาเลเตอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีรับกันดีกว่าว่าจะรับเป็นยังไงนะคะ หรือว่าจะใช้ยังไงในการรับนะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูวิธีรับสกินฟรีกันเมื่อต้นคลิปกันดีกว่าที่เราได้ทำการโชว์สกินให้ดูนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สกินเป็นข่าวสาร rov นะคะ มาแจ้งให้ทราบนะคะอ่ะกดเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเป็นถ้วยแชมป์นะคะ ก็จะเป็นการดูโปรลีกนะคะ สองพันยี่สิบสาม เป็นเทศกาล winter คือฤดูหนาวนะคะ ผ่านวอลเลทีวีนะคะของ rov ดูครบรับสกินเป็นสกินระดับ legend กับ heroic ฟรีไปเลยอ่าโดยการนะคะ เก็บคะแนนเนี่ยไปแลกสกินนะคะ ซึ่งรอบเก็บคะแนนจะมีดู login เข้ามาจะได้ สิบ คะแนนอ่ะดูครบ หนึ่ง นาทีก็ได้ สิบ คะแนนนะคะ ห้า นาทีได้ สิบห้า สิบ นาทีได้ สามสิบห้า นะคะ ยี่สิบ นาทีนะคะได้ ห้าสิบ คะแนน แล้วก็จะมีโพลตอบคำถามนะคะ ระหว่างไลฟ์เนี่ยนะคะ จะได้ไปทั้งหมด ยี่สิบห้า คะแนนนะวันละ สองคำถามนะคะ ก็จะเป็นวันละ ห้าสิบ คะแนนกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็กดเชียร์ทีมโปรดนะคะ ก่อนเริ่มแข่งแต่ละแมตช์เนี่ยจะได้ไปอีก ยี่สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็จะมีรอบแชมเปี้ยนนะคะ คะแนนมันก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นตามนี้เลย คือแจกคะแนนเยอะมากวันละสี่คำถามยังไงก็ทุกคนต้องได้สกินแน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูตารางแข่งนะคะ ก็จะเริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ มี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยี่สิบสี่ อ่ะ ตกไปวันหนึ่งนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีวิดีโอเปิดตัวเลยสามารถดูได้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายทอดสด อ่า ก็เข้ามาดูตรงนี้นะคะ ถ้าถึงวันเวลานะคะ เนี่ย ตารางแข่งเขาจะมีบอกอยู่นะ ว่าเวลาเท่าไหร่นะคะ อ่า ไม่มี เดี๋ยวเขาก็จะมีนะคะ วันที่ ยี่สิบ ตอนเช้านะคะ ให้เข้ามาดูแล้วก็เก็บคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าเก็บคะแนนเนี่ยเราจะเก็บกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะทำคลิปแยกให้อีก part หนึ่งนะ คลิปนี้ก็จะมาเป็นคลิปแจ้งข่าวสาร rov นะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไว้รอกิจกรรมมานะคะ วันที่ ยี่สิบ เราจะมาดูวิธีรับสกินกันนะคะ คลิปนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะคะสำหรับกิจกรรมอาดิเอ่อกิจกรรมดีๆของ rov นะคะ ที่แจกสกินฟรีอยู่ทั้งหมด ห้า สกิน แล้วก็อาจจะมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะ คลิปนี้ก็หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารกิจกรรม rov อะไรใหม่ๆนะคะ ไว้จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ